ศาลปกครองสูงสุดนะคะก็ไม่รับคำฟ้อง 6 บริษัทก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านที่ยื่นฟ้องปปงนะคะขอถอนคำสั่งอายัดเงินในบัญชีหรือระงับการทำธุรกรรมทางการเงินของผู้ฟ้องค่ะ ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งยืนตามศาลปกครองชั้นต้นนะคะไม่รับคำฟ้องที่บริษัทวิจิตรพันธ์ก่อสร้างจำกัดและพวกรวม 6 รายที่เป็นคู่สัญญากับกรมควบคุมมลพิษในโครงการก่อสร้างระบบบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านสมุทรปราการยื่นฟ้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงคณะกรรมการธุรกรรมเลขาธิการปปงเป็นผู้ถูกฟ้องที่ 1-3 กรณีขอให้เพิกถอนคำสั่งผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 ที่ให้ธนาคารอายัดเงินในบัญชีหรือระงับการทำธุรกรรมทางการเงินของผู้ฟ้องคดีทั้ง 6 ค่ะ
ก็ได้โดยศาลนะครับให้เหตุผลนะครับว่า พระราชบัญญัติปปงปี 2542 มาตรา 48 วรรค 4 ประกอบกฎกระทรวงฉบับที่ 9 นั้นออกตามความในพระราชบัญญัติปปงข้อที่ 1 กำหนดว่าการขอเพิกถอนการยึดหรือว่าอายัดทรัพย์สินตามมาตรา 48 วรรค 4 ให้ผู้ที่ทำธุรกรรมซึ่งถูกสั่งยึดหรือว่าอายัดทรัพย์สินหรือว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทรัพย์สินยื่นขอต่อเลขาธิการปปงพร้อมหลักฐานที่แสดงว่าเงินหรือว่าทรัพย์สินในการทำธุรกรรมนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดซึ่งขณะที่ทั้ง 6 บริษัทยื่นฟ้องต่อศาลนั้นไม่พบว่าทั้ง 6 บริษัทไม่ได้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการนะครับพร้อมทั้งหลักฐานที่แสดงว่าเงินหรือว่าทรัพย์สินในการทำธุรกรรมนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดจึงเป็นกรณีที่ทั้ง 6 บริษัทยังไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนหรือว่าวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนความเสียหายไว้โดยเฉพาะตามมาตรา 42 วรรค 2 พระราชบัญญัตินั้นจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง 2542 ครับดังนั้นที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับฟ้องศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นพ้องด้วยครับ
สำหรับคดีดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นหลังคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจ่ายค่าเสียหายรวม 9,500 ล้าน 508,906,853 บาท 61 สตางค์ให้กับ 6 บริษัทดังกล่าวที่เป็นคู่สัญญาในโครงการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านในนามกิจการร่วมค้า NPV SKG ค่ะโดยให้แบ่งจ่ายเป็น 3 งวดซึ่งหลังรัฐจ่ายเงินงวดแรกเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2558 จำนวน 3,174,581,566 ล้าน 4 สตางค์นะคะและก็ในจำนวนอีกจำนวนหนึ่งคือ 21,711,100 855 ล้าน 40 เหรียญสหรัฐนะคะ แต่ต่อมาวันที่ 7 กรกฎาคม 2559 ทาง 6 บริษัทได้จ่ายเช็คธนาคารกรุงเทพจำกัด สาขาสำนักงานใหญ่สีลมอีกจำนวน 84,350,000 บาท เพื่อชำระค่าภาษีอากรให้กับสำนักงานสรรพากรพื้นที่ สาขาห้วยขวาง 2 กรมสรรพากร แต่ว่าทางธนาคารกรุงเทพก็ปฏิเสธการจ่ายเงิน เนื่องจากปปง.นั้นมีหนังสือแจ้งอายัดเงินในบัญชี และระงับการทำธุรกรรมทางการเงินทั้งหมดของ 6 บริษัท หลังคณะกรรมการธุรกรรมมีมตินะคะพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั้นมีความผิดฐานทุจริตสมคบกับกิจการร่วมค้าทำให้ 6 บริษัทนั้นเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบจึงได้มีการนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะ